สวัสดีครับ สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาถ่ายสวนหนองเพิ่น สวนมโนทยานครับ มโนทยาน สิสัมภาษณ์น้องมันก็บ่ให้ถ่ายดอก น้องมันบ่ค่อยเว้า สวนมโนทยาน บ่ให้มาถ่ายเลยครับทุเรียนกำลังออกดอกครับ กำลังสอดเต็มเลยครับ พิกัด บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนเฮาครับ สวนมโนทยานตัวนี้สวนลูกไส้เพิ่นครับ นี่ ทุเรียน8 เดือนครับโอ้ทุเรียน8 ปีครับ ทุเรียน8 ปี8 ปีนี่ขึ้นคือ เพิ่นยกโคกนี่ครับยกโคก ไถ กบเข้าหากันสองฝั่งครับทุเรียน8 ปีครับ นี่ครับ ปีนี้ก็พร้อมกำลังออกดอกครับนี่ ครับเบื้องดอกครับ เบื้องแต่ละ กิ่งครับ ทุเรียน8 ปีครับ เบื้องแต่ละกิ่งครับ ถือว่า ต้นใหญ่อีครับ สมบูรณ์แห่งครับ ทุเรียน8 ปีครับ เบื้องแต่กิ่งแต่ละกิ่งครับ กิ่งใหญ่แห่งนะครับ พร้อมสิรองรับลูกได้หลายแห่งครับ อุ้ยดอก นี่เพิ่นว่าบ่ในตีดอกออกครับนี่ สิมาตีดอกออกอีกก็บ่มันหน่อยๆครับนี่สวนมโนทยาน สวนลูกไส้เพิ่นครับสวนพอมันอยู่เทิงครับ นี่มาถ่าย เบิ่ง เกี่ยวกับทุเรียนดอกทุเรียนนี่นะครับ ว่าทุเรียนเตรียมพร้อมสิ ออกหมากออกผลครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่งดอกครับ ตั้งแต่ต้อยดอกนี่ก็ หน้ามืดเลยครับ น้องว่าสิต้อยดอกมันหลาย ต้อยจง นี่ครับคนที่จงไว้ประมาณนี้นี่ทั้งถ้ามันเป็นมากเพิ่นเอาออกเบิดแล้วครับ จงไว้ประมาณนี้ สิแซงนี่2-3 หน่วยนี่ครับ สิจงไว้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ บานถ้ามันเป็นน้ำไฟน้ำผุดปกติต้อยออกครับทั้งดอกทั้งหยอด นี่ครับ ภาพพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียน มโนทยานลูกชาย อันซ่อนทุเรียนใหญ่ๆครับทุเรียน8 ปีครับนี่ เคยมาถ่ายคลิปน้องตอนนั้น พ่นนั้น ตอนนั้นอยู่ครับ ได้มา ตอนนั้นบ่อนออกดอกครับตอนนี้ก็เลยมาติดตาม ว่า ทุเรียนออกดอก หลายบ่ครับ ต้นนี้แล้วครับ ใหญ่แห้งครับ บานดอกกับปุ้ยดกแห้งครับ นี่ครับดอก โพดโพบักโม่ทุเรียน ครับแต่ละต้น ดอก อุ้ยครับ หมดมั้งครับ ดอกแต่ละต้นอุ้ยสะอ่อนครับ เต็มต้นเลยครับ สวนมโนทยานครับ ครับ ทุเรียน8 ปีครับเบิ่งเอาครับ เพิ่นปลูกบ่มีแนว หยังเลยครับนี่ครับ เบิ่งแต่ละกิ่งครับ ดอกเต็มต้นเลยครับ พิกัดก็อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอเมืองเฮานี่ครับ น้องบ่ให้สัมผัสก็เลยมาถ่ายเบิ่งครับ เบิ่งดีเลยครับแต่มีกิ่งนี่ครับ ความยาวมันไปผลครับ ผลดอกเลยครับโอ้ยผลครับดอก เนี่ยมันก็สิมาซอยดอกออกครับตัวใดมันอยู่ ไกล กิ่งใหญ่ๆ โอ้ยตั้งแต่ซอยดอกนี่ครับ ต้นหนึ่งก็ เครื่องมือแล้วครับนี่เบิ่งแล้วครับ ดอกคาแข้งครับนี่ อุ้ย แต่ซอยดอกนี่ก็ต้องจ้างคนมาซอยเลยครับ นี่แหละครับเป็นมันน้ำกิ่งครับ จนสิสุดปลายเลยครับ ดอก อุ้ย ดกกับดกปวดโพ่ครับ ครับ ทุเรียนแปลงนี่ก็ถือว่า แปลงใหญ่ครับ ทุเรียนแปลงใหญ่ พ่อกับลูกเพิ่นมัน สองแปลงติดกันครับ ถือว่าแปลงใหญ่แห้งครับ นี่ครับ อุ้ยตอนเป็นหน่วยเป็นตะเบิงแห้งครับ ครับ อุ้ย ตอนซ่อนเนี่ยครับ เห็นดอกทุเรียนครับอุ้ย อ่อนครับนี่เบิ่งครับ ดอกนี่ ขั้วนี่ยาวครับ คลิปเมื่อเช้าลงนี่ดินทรายนะครับ ขั้วแล้วสั่น ตัวนี้ขั้วยาวแฮงครับบ่ฮู้กันว่าการขั้วยาวกับขั้วสั่นนี่มันแตกต่างยังไงผมก็บ่ฮู้กันเทคนิคนี่ครับขั้วยาว แต่เมื่อเช้าถ่ายลงนั้นขั้วสั่น ติดต้นครับบ่ฮู้ว่า มันแบบใดนะครับ อยู่นี่คือว่าขั้วยาวแฮงครับ ขั้ว ฟวน ขั้วดอกทุเรียนครับยาวครับ ครับยาวแห้งเลยครับขั้วยาว ครับ จับบัดคุณหน่วยนี่ ทุเรียนดิงาหักผมตัวครับ อุ้ยตัวนี้ขวนี่ตัวนี้ขวงามครับ ดอกก็งามครับตัวนี้ ดอก นี่ครับ ขวทุเรียน นี่ครับ ขวงามครับนี่ ยาวครับนี่ ตัวมือเช้าบุหูกันครับว่าสาเหตุจากอหย่าง ขวแล้วติดเลยครับ ตัวนี้ขวยาวครับขวนยาวแห้ง นี่ครับ นี่ครับเบิ่งแต่ละขวโอ้ยดอก นี่ดีเป็นรุ่นน้องครับ ต้นเดียวกันครับ นี่ครับเป็นรุ่นน้อง นี่ก็เป็นรุ่นน้องครับนี่ก็เอิ้นรุ่นอ้ายครับ นี่รุ่นอ้าย นี่รุ่นอ้ายครับ แต่ว่า อยู่คนละกิ่งครับ นี่เขาเอิ้นรุ่นอะรุ่นน้องรุ่นอ้ายครับแต่ว่าอยู่คนละกิ่งนี่กิ่งหนึ่งครับเป็นรุ่นน้องครับ เป็นทุเรียนรุ่นน้องนี่ก็ ต้นเดียวกันครับนี่เป็นรุ่นน้อง โอ้ยเมืองงานครับ อุ้ยคนครับงาน โพดโพครับดอก อุ้ย เต็มต้นเลยครับ ต้นละต้น อุ้ยดอกทุเรียน มันบักเขือพ่วงครับ ทุเรียนอายุได้นี่ ดอกโพดโพเลยนะครับ นี่ครับทุเรียน นี่ครับเบิ่งดอก ต้นนี้ขึ้นไปนี่ รู้สึกว่า แยกออกไปเป็น3ต้นครับนี่ครับ แยกออกไปเป็น3ต้นนะครับในต้นเดียวกันครับ นี่ครับแยกออกมาเป็น3ต้นครับ3ต้นครับอุ้ย ดอกครับบานอุ้ยพ่อแม่พี่น้อง พาพี่น้องสวนทุเรียน ดอกนี่คักเลยครับ นี่ครับ แต่ว่า กิ่งแล้วมาตรฐานครับ แต่ละกิ่งนี่ ใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวตอนมันเป็นหมากเป็นผลจับหน่วยแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกอยู่ครับ ทุเรียนสวนนี่ครับ สวนมโนทยานครับ ว่า ตอนเป็นหน่วย มันสิจับลูกหลายบ่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งตอนดอก <coughs> เบิ่งตอนดอกนี่โอ้ยครับแต่ละกิ่งเลยครับ เพิ่นว่า อีก2-3 มื้อสิมาสอยดอกครับ สอยอยู่นี่ เป็นเดือนหมดแล้วครับเบิ่งดอก จ้างคนมาสอยแหละครับ มันหลายแห้งสิมาสอยออก สอยก็จงไว้ ตัวใดสิเอาหน่วย นี่ครับปลูกทุเรียน บ่แม่นว่าสิปลูกแล้วก็เป็นดอกแล้วก็สิปล่อยเบิดครับ เพิ่นต้องมาเอาดอกออกอีกครับนี่ มันเป็นเรื่อยไปเหมือนเขาออกเพิ่นก็สิจงไว้ ตัวนี้จงไว้2-3หน่วยก็สิ3จุ่ม4จุ่มนะครับ การ ไว้ดอกทุเรียน เพราะว่า เอาดอกไว้หลาย พลังงานกะแย่งเอาไปแย่งไปกินครับ เพิ่นว่า พลังงานก็สิแย่งอาหารมากิน ดอกบานเอามากินเบิดครับ เบิ่งต้นมันครับเบิ่งช่อ อุ้ย ดอกดกกระดกพะโลครับ แต่มันออกคู ตาเลยครับ ตาดอก ทุเรียนตัวนี้สวนนี่8 ปีครับ สวนเทิงของพ่อเพิ่นจัง10 กว่าปีครับสวนเทิง ครับ ภาพมาอัปเดตทุเรียน มึงแต่ละต้นนี่แหละครับโอ้ยดอก ปวดโพ่อีดีครับนี่ดอกทุเรียน กิ่งหนึ่งเลยครับ อุ้ยดอก ตัวนี้เพิ่นกับ บริเวณ โคนต้นเพิ่นบ่ได้กวาดใบออกเลยนะครับส่วนนี้ เพิ่นอดน้ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กวาดใบออกเลยครับ นี่ครับดินแห้งเพิ่นบ่ได้กวาดใบ เพิ่นอดน้ำ บ่ได้กวาดใบออกเลยครับ นี่ครับ เบิ่งบ่ได้กวาดใบออกเบิ่งดอกครับ โอ้ยแต่ละปุ่ม แต่ละง่านะ นี่มั้งครับ ขั้วนี่ เอิ้นว่าขั้วนี่ยาวครับ ยาวมาตรฐานเพิ่นว่าให้มันให้โตจังซี่ ผมก็ไปศึกษามาเพิ่นว่าให้มันแก่ง ถ้ามันตึงๆน่ะมัน เกินน้ำเพียงใดผมก็บ่ฮู้กันเพิ่นว่ากันครับ นี่ครับ ให้พัวมันเวลาเฮาโยนจังซี่มันสิให้โตครับ แบบนึงมันตึงๆมันเป็นจังไดดอกผมก็บ่ฮู้ เห็นแต่เพิ่นว่ามาครับนี่ แก่งสิมันคือขวนครับนี่ครับ ที่แต่ผัวอุ้ย มันเป็นช่อแต่ละช่อครับ คือสว่างสัตว์ นี่ไงสัตว์ ไม่แห้งเพิ่นก็ไว้บ่เกิน2หน่วยครับ2หน่วยก็โผดแล้วครับซอหนึ่ง โผด ครับ นี่แหละครับ ดอกทุเรียน อุ้ย ตอนเป็นหน่วยมันสิ สะออนแห้งครับ ทุเรียน บ้านเกษตรสมบูรณ์สวนมโนทยานครับ สวนหมอรถ น้องชาย นี่แหละครับ หมอบอกใครมาถ่าย3เทียที่เทีย บ่ค่อยให้สัมผัสหรอกครับไปถ่ายรถอ้ายผมว่า บ่ค่อยให้สัมผัสเลยครับ ถ่ายมาเบิ่งเอารถ คนบ่ค่อยเว้านะครับ เฮ็ดสวนก็เฮ็ดอย่างเดียวหดอย่างเดียวสวนหมอ รถ นี่ครับ นี่ครับ มาถ่ายสวนนี่นะครับนี่สวนพอ หมอรถนี่ครับตัวนี้สวนพอกับอ้ายเพิ่นครับ แบบ สวนนี่อีกนี่ครับ คนละแปลงครับนี่ตัวนี้ หมอรถ นี่ตัวนี้สวนพอมันครับ กับอ้ายเพิ่นนี่เบิ่งดอกที่ละครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับ อุ้ยตัวนี้ ป๊าด มึงเลยครับเลยพี่น้อง ว่าดอกทุเรียนหรือบัก หยังครับมึงครับ มันดอกโพดโพอีดีครับ นี่ครับ ตัวนี้สวน พ่อใหญ่มโนทยานครับ นี่เบื้องต้นน้อยนี่ครับ ต้นนี้ ดอกเริ่มหอมนะครับ ได้กินนะครับมัน แต่ละช่อครับ นี่ครับ อุ้ย โผล่ดีๆครับบางทีครับดอก นี่ครับ ตัวนี้สวน พ่อใหญ่มโนทยาน บางหันสวนลูกไส้เพิ่นครับนี่สวนเพิ่นครับอายเพิ่น โผล่ดีๆครับอุ้ยทุเรียน ตัวของพ่อนี่ ตัวนี้10 ปีขึ้นครับ10 ปีขึ้น ตัวนี้เป็นสวนเก่าแก่เลยครับ สวนเก่าแก่ของ อำเภอน้ำยืนเฮาครับเป็นทุเรียนแปลง ใหญ่ครับนี่เพิ่งครับ นี่ ต้นใหญ่มันตายเลยครับนี่ ต้นใหญ่มันตายมันสิมี ต้นขึ้นข้างข้างอีก นี่สามารถเป็นต้นนี้อีกครับต้นนี้ตายไปแล้วแต่ว่าตัวข้างข้าง ขึ้นไปนี่เป็นต้นใหญ่เลยครับบางที่ดอกครับโอ้ยนี่ครับ มึงดอกครับ ตัวนี้มีหอดรุ่นอ้ายรุ่นน้องครับ นี่ครับ หวานมันครับโอ้ย นี่เตรียมนี่เตรียมไม้ค้ำนะครับนี่ งานี่กิ่งนี่ เตรียมไม้ค้ำนะครับ เพราะว่ามันโดกแห้งนะดอกเบิ่งแล้ว มันโดกแห้งครับ อุ้ยต้นม่วนนี่ครับทุเรียน ม่วนนี่ ทุเรียนม่วนนี่นะสิ ว่า20 ปีครับ10 กว่าปี นี่ครับมึงทุเรียนใหญ่ นี่ต้นนี้เพิ่นมาปลูกนี่ครับ เพิ่นปลูกทุเรียนมา20 ปี10 กว่าปี มาถามว่าตายบ่ครับปลูกทุเรียนนี่ เรียนบ่จบครับนี่ ตายแล้วต้นนี้เพิ่นก็มาปลูกใหม่ครับนี่ปลูกใหม่นั่นต้นนั้นก็ กิ่งก็ตายเพิ่นตายเพิ่นก็ปลูกใหม่ครับนี่ม่วนนี่ เพิ่นเริ่มปลูกใหม่นี่ครับ แซมขึ้นไปน้ำขา นี่ครับปลูกใหม่ตัวนี้อีกปี2 ปีก็เป็นหน่วยครับ ถามมาปลูกทุเรียนนั่นตายบ่ มัน ไงมันนี่ก็ตายครับมันอยู่ที่โลก เป็นพืชที่ว่า แกนอ่อนแอครับนี่เพิ่นก็ปลูกไม้ครับนี่ ครับปลูกไม้ ปลูกไม้ม่วนใหญ่กับโนดอกโอ้ยครับมึงดอกต้นครับ ทุเรียน ว่ามัน พอเราต้นนี้หลาย10 กว่าปีครับเกือบ20พุ่นละ ถ้าจำบ่ผิด เคยถามพอเราอยู่ มึงที่ดอกครับโอ้ย ม่วนแห่งดอกแห่งขักแห่งครับผู้ทุเรียนม่วนนี่ อายุมันได้นะครับ อายุมันได้กิ่งมันก็ได้ครับ คุณครับ อายุมันได้กิ่งมันก็ได้ครับดอก เป็นหอดหยอดเลยครับโอ้ย คักอีดีครับ คลิปก่อนนี่มาลงบ่ได้มาถ่ายหอดพี่ครับ รอบนี้มาถ่ายหอดสวนพอ รอบนี้มาถ่ายหอดสวนพอ มโนทยานบางที่ครับดอก โอ้ย ครับปลูกทุเรียนนั้น บ่ต้องไปซีเรียสครับทุเรียนตายนี่พอเราเฮ็ดมาโดน ตายบ่ได้ซีเรียสครับตายแล้วก็ปลูกใหม่ครับ ถ้าบ่ตายมันก็ผิดปกติครับเสี้ยนโพดนี่ ก็ปลูก20 ปี 10 20 กว่าปีก็ตายครับตายแล้วก็ปลูกใหม่นี่ปลูกใหม่ก็ขึ้นงามนี่ครับอีก2 ปีก็เป็นหน่วยแล้วมั้งครับนี่ ตายไปนั่งก็ปลูกครับนี่ต้นนี้ก็สิ ปลูกรุ่นม้วนต้นใหญ่อยู่ครับนี่ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ ต้นนี้ทำมาพีก็สิประมาณ5 ปีครับปลูกใหม่ ปลูกแท่นต้นมันตาย นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกแท่นต้นมันตายเบิดครับนี่ก็ขึ้นมาอย่างงามครับ ปลูกแทนมันก็สิ ระบบป้องกันก็ คือการประสบการณ์เราเฮ็ดมาก่อนนะครับทุเรียนแปลงเนี่ยประสบการณ์สูง ตายแล้วก็ปลูกไม้ครับ ม้วนนี่ก็เป็นหน่วยนี่ครับนี่ ปลูกมาเก้าซ้ำครับ ตายแล้วก็ปลูกไม้ครับนี่ บางทีละสอมันครับนี่ต้นหน่อยนะครับ นี่ แต่ว่า ตอนเป็นหมากเป็นผลคือม้วนใหญ่ๆครับเปียกบางครับ แซ่บครับทุเรียนภูเขาไฟ แซ่บครับ โอ้ยม้วนนี่ คักแห้งครับดอก อุ้ยก็เป็นเสี้ยนทุเรียนเลยครับ พอมโนทยาน เสี้ยนทุเรียนครับบางทีครับ ต้นนี้ได้ดามใหม่ครับนี่ เป็นเอาไม้ไผ่ดามต้นเลยครับ ต้นใหญ่ ไม้ไผ่ดามต้นเลยครับตามเลยดามเลยก็มัด โยงกิ่งนี่ครับเพิ่นโยงกิ่งมาอุ้ย แต่กิ่งนี่ดีครับเป็นตาหักแห้งครับ นี่เพิ่นโยงไว้นะครับนี่เสียกวงไว้ กิ่งนี่ โยงใส่ไม้ไผ่นะครับกิ่งมัน งามันเป็นตะหน่วยดอกครับบางทีครับดอกมัน นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ดอก นี่ครับทุเรียนเพิ่นปลูกใหม่ครับปลูกใหม่ก็เริ่มเป็นหน่วยนะครับนี่ เพิ่นก็ปลูกแซมเลยครับต้นไหนมันตายลงเพิ่นก็ปลูกใหม่เลยครับนี่ปลูกแล้วครับ นี่เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับนี่ต้นมันใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งที่ดอกครับเบิ่ง นี่เพิ่นปลูกใหม่ก็ขึ้นแท่นนี่กันครับนี่ การปลูกทุเรียนตายนี่ พอแล้วว่าถ้าบ่ตายมันเก่งโพดแล้วว่า ถ้าตายมันก็ปลูกไหม ม่วนเป็นหน่วยก็เป็นนี่ครับม่วนอายุหลายๆนี่เบิ่งครับม่วนอายุหลายๆนี่ เบิ่งได้ดอกแต่ละต้นครับ เบิ่งแต่ละงาครับแต่ละกิ่ง นี่ครับ เบิ่งแต่ละกิ่งครับ อุ้ย โหดดีๆครับ ตัวกิ่งพ่อนี่เราเฮ็ดมาโดนครับทุเรียน นี่ระบบน้ำเรากับตัวนี้ใส่3หัวแหละครับใหญ่นะ นี่ครับต้นนี้ว่านี่ใหญ่แห้งนะครับเบิ้งดอก เบิ้งดอก เต็มต้นเลยครับ หน่วยซ้ำไหนครับอุ้ยแต่ละต้นครับ ครับ อุ้ยปวดดีๆครับ ดอกทุเรียน ทุเรียนมันอายุใดครับ อายุแล้วใด ปลูกมาโดนครับเสี้ยนทุเรียนเลยล่ะ เสี้ยนทุเรียนผู้หนึ่งเลยครับ พ่อมโนทยานสวนมโนทยานพ่อใหญ่เพชร นะครับ เสี้ยนทุเรียนผู้หนึ่งเลยนะครับปลูกทุเรียน บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอเมียนเฮา ครับ สวนนี่ก็ถือว่า สวนดังเลยนะครับ นายอำเภอสมชัยบูรณะแล้วก็มาประจำนะครับตอนอยู่ ส่งเสริม งานผลไม้ครับ สวนนี้ครับ แล้วมาประจำเลยครับ ส่งเสริม ผลไม้ นี่ครับทุเรียนครับ ดอกมันครับ อุ้ยสุดยอดเลยครับ เป็นทุกงาเลยครับ ดีครับเป็นถูกงาถูกกิ่งเลยครับ ตั้งแต่ต้นม้วนนี่อายุหลายๆครับครับ ครับ เห็นทุเรียนอ่อนสอนครับ นี่ครับเป็นปลูกไม้ครับ ตายบ่ย่านครับตายแล้วก็ปลูกไม้ครับนี่ นั่นต้นนั้นเป็นตอตายก็ปลูกไม้ครับนะปลูกขึ้นคางกันเลยครับนี่ ปลูกขึ้นไม้หมดครับ ทุเรียนนี่ ตายแล้วก็ปลูกไม้ครับนี่ ปลูกขึ้นไม้ก็งามเหมือนกันครับนี่ อีก 2-3 ปีก็เป็นหน่วยครับเพิ่นก็ปลูกไม้ ทั้งขามันก็ปลูกฝรั่ง ซอยกันครับนี่ครับ ปลูกไม้เลยครับ ครับ สวนทุเรียนมโนทยาน ต้นนี้ถือว่า สูงใหญ่แห้งครับเพิ่นครึ่งเสียก ผุนครับมัดที่ต้นผุนเลยครับอุ้ยนั่นเสียก ครึ่งใส่ผุนเลยครับ เพื่อกันล่มกันหยัง เพิ่นมัดโยงไว้ครับผูกใส่ต้น ดึงใส่กันเลยนะครับ ต้นนี้ ดอกกำลังสิบานครับอุ้ย เป็นหน่วยเนาะมึงไม่ไผ่ ขึ้นไปมัดครับเฮ้ย โหด นี่ครับ โหดอีดีครับ ดอกทุเรียน สวนมโนทยาน ครับ ตายเพิ่งกับปลูกไม้ครับนี่ปลูกไม้ก็งามไว้แห้งครับทุเรียน นี่ครับปลูกไม้ไว้เลยครับ นี่ครับ ครับ ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ ขอ จบไว้ซ้ำนี่แหละครับมีหยังผิดพลาดก็ขออภัยครับ พามาชมสวนมโนทยานเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนครับ มีหยังผิดพลาดก็ขออภัยครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ